ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำพระธรรมคำสั่งสอน ในทางพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้กับ บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า อัตถวสสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง มีความรู้ทั้ง ผู้เทศและ ผู้ฟังเทศ ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่า พระผู้มีพระภาค ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลผู้พิจารณาเห็น อำนาจประโยชน์ สามประการ จึงควรแสดงธรรม แก่คนเหล่าอื่น คือหนึ่ง บุคคลผู้แสดงธรรม รู้แจ้งอรรถ และ รู้แจ้งธรรม สอง บุคคลผู้ฟังธรรม รู้แจ้งอรรถ และรู้แจ้งธรรม สาม บุคคลผู้แสดงธรรม และผู้ฟังธรรม ทั้งสองฝ่าย รู้แจ้งอรรถ และรู้แจ้งธรรม ข้อความเหล่านี้มาในพระสูตรอังคุตตรนิกายติกานิบาต พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบ ข้อที่สี่สิบสาม หน้าที่สองร้อยหก พระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อาตมาภาพนำมาเผยแผ่เพื่อให้บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ได้ รู้พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนา ผู้แสดงธรรม ก็ต้องรู้แจ้งอรรถรู้แจ้งธรรม ผู้ฟังธรรมเมื่อฟังแล้ว ก็ต้องรู้แจ้งอรรถรู้แจ้งธรรม สรุปรวมแล้วทั้งผู้แสดงทั้งผู้ทำผู้ฟังธรรมนั้น ก็จะต้องรู้แจ้งอรรถรู้แจ้งธรรม ก็คือได้รับผล ในการทำหน้าที่ ผู้เทศก็ทำหน้าที่ของผู้เทศผู้ฟังก็ทำหน้าที่ของผู้ฟัง ที่สุดแล้วก็ จักได้ นำพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสไว้ดีแล้ว นำไปประพฤติปฏิบัติ ตามธรรมสมควรแก่ธรรม เพื่อการพัฒนาชีวิตเพื่อการพัฒนาจิตของเรา ให้อยู่ในทำนองครองธรรม ในการประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนาอย่างถูกต้องนั่นเอง เพื่อมรรคผลนิพพานอันเป็นที่สุด ของพระพุทธศาสนาเจริญพร